แต่พวกเราก็จะดื่มไป อันนี้แอลกอฮอล์ ฮอยกา อันนั้น เนี่ยลูกบอลกลมๆที่ อย่างเงี้ยที่ก็จะโยนตามถนน ใครจะไปไกลกว่ากัน นะ ใช้มะม่วง ไม้สอยมะม่วงบ้านเรานะแต่ไม่ใช่เอาไว้ มีไม้ไว้ตักลูกบอล เกิดเวลาลูกบอลตกน้ำ เจ็ดแปดขวบเอง ดูสิ